เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ คุณรัตนาซอยกำนันแม้น เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย สวัสดีครับ ผมเจ้าของช่อง YouTube ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ <laughs> วันนี้ดันเสียงไม่ขึ้น FC ฮะ รู้สึกหนาวเข้ามาป.ปลาเป็นหวัดเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเนาะเป็นคนแพ้ความหนาวไง หนาวเข้ามาถ้าไม่ชมมา FC ตั้งแต่เป็นเด็กฮะป.ปลาจะมีอาการเหมือนกับคลั่นเนื้อคลั่นตัวสม่ำเสมอเลย ประมาณนั้นนะฮะตั้งแต่เป็นเด็กมาละ แพ้อากาศหนาว โอเคเนาะป.ปลาพูดคุยกันไปแล้วก็เปิดกล่องกันไปได้ไหมได้นะเนาะเปิดแล้วแล้วถามทำไมเนี่ยถาม FC ทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะ FC ฮะ นี่คือเหรียญที่ ส่งมาจากเขตจอมทองเนาะ FC กิตติมศักดิ์ในท่านนี้ก็ระยะนี้ป.ปลา ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้มากเลยนะคุณรัตนาเนี่ยส่งเหรียญมาให้ช่องของป.ปลาก็ค่อนข้างจะสม่ำเสมอเลยก็ฝากขอบคุณมากๆแล้วก็ส่งเหรียญมานะหาเหรียญบ่อยๆหาเหรียญเยอะๆเลย ก็ติดต่อทางแอดมินนะก็พยายามหาเหรียญให้ช่องของป.ปลาจะได้มีเหรียญมานำเสนอแล้วก็แบ่งปันกันโอเคนะก่อนเข้ารายการหลักๆดูเหรียญกัน FC ทางบ้านฮะฝากนิดนึงฮะฝากนิดนึง กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาป.ปลาทำคลิปอะไรไปเนี่ย คลิปวิดีโอจะได้ไปเด้งเตือนท่านถึง ท่านให้ท่านได้รู้ให้ FC ทุกคนได้รู้ว่าช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญอะไรขายเหรียญอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะนำเสนอเหรียญแบบไหนเหรียญไหนขายได้ไม่ได้ก็จะได้รู้ทันท่วงทีเอาป.ปลาเปิดอย่างนี้แล้วนะเปิดอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ ปื๊ดดูซิเหรียญที่ส่งมาจาก คุณรัตนานะเขตจอมทองมีเหรียญอะไรมาฝากป.ปลา ปึ๊บวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนี้เราเทออกมาเลยปึ๊บ ปึ๊บได้ไหมเอ่ยอ๋อทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย <laughs> ดันออกมาดึงออกมาฮะดึงออกมาดูสิป.ปลาใส่ถุงมือไงก็ จะจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อันนี้เป็นเหรียญกันเอ่ย เหรียญ จะบอกนะครับว่าเป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึกเนี่ย FC ทางบ้านฮะ น่าจะใช่จริงด้วยฮะที่ป.ปลา น่าจะเป็นเหรียญ2 บาทที่ระลึก ที่ FC ป.ปลาบอกว่าให้แอดมินติดต่อ นักสะสมที่เขาส่งเหรียญให้กับ ช่องเราสม่ำเสมอแล้วก็ลองคุยกับเขาดูซิว่าเขามีเหรียญแบบนี้แบบนี้ไหมป.ปลารับซื้ออะไรประมาณนั้นโอเคเนาะ FC ฮะนี่คือ เหรียญ ที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกฉลองศิริราชสมบัติครบ 50 ปีก็เหรียญ2 บาทกาญจนาภิเษกนะเหรียญ2 บาทกาญจนาภิเษกเนี่ยท่านผู้ชมฮะ FC ฮะ เราได้มากันหลายเหรียญเลย100 เหรียญเลยแหละท่านผู้ชมฮะเนี่ยเหรียญเป็นถุงฮะเหรียญเป็นถุงแล้วก็ฝากถึงเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าหาก ปาปาตรวจสอบงานที่บ้านแล้วเนี่ยที่ร้านแล้วเนี่ยถ้าปาปาอยาก ได้ชุดไหนๆไม่คล้ายๆว่าเหรียญอะไรจะเป็นเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์1 บาท2 บาท5 บาทอะไรประมาณนี้10 บาทเดี๋ยวปาปาจะให้แอดมินแจ้งกลับไป เหรียญเหล่านี้ปาปาไม่กล้าประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการ FC ปาปาบอกตรงๆนะฮะเพราะเวลาประกาศรับซื้อไปเราค่อนข้างจะคือเหรียญชุดนี้ปาปาอยากได้เหรียญใหม่จริงๆไงเหรียญใหม่จริงๆนะ ฉะนั้นปาปาก็เลย บอก FC ให้ส่งมาเป็นถุงให้ประมาณนั้นก็ให้แอดมินติดต่อไป ประมาณนั้นแหละอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวปาปาจะต้องเปิดให้ดูไหมเนี่ยจะต้องเปิดให้ดูไหม <laughs> เปิดให้ดูไหมเนี่ยโอเคเนาะไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะนี่คือเหรียญ2 บาทกาญจนาภิเษก FC ฮะ2 บาทกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นเหรียญที่บรรจุอยู่ในถุง100 เหรียญเลยนะยังมีอีกหลายชนิดราคาที่ปาปาจะทำการนำเข้ามานะเพราะว่า มีนักสะสมหลายคนหลายท่านเขาสั่งเข้ามาไงแต่ปาปานั้นต้องการเป็นถุงเข้ามาเลย เพราะนักสะสมเขาต้องการเหรียญใหม่จริงๆโอเคประมาณนั้นเนาะนี่คือเหรียญที่ถูกส่งมาจากนักสะสมเนาะเนี่ยเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกชนิดราคาหน้าเหรียญ2 บาทฮะเนี่ยเราได้กันมา100 เหรียญเลย100 เหรียญนะอยู่ในถุงตะกั่วอย่างดีเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะก็ไม่มีรอยแกะเปิดอะไรเลยประมาณนั้น เนี่ย สวยงามฮะสวยงามปอปาพูดไม่ออกเลยนะเป็นครั้งแรกที่ปอปาได้นำเหรียญเป็นถุงเข้ามาตั้งแต่ปอปาทำรายการมาปีที่2เข้าปีที่2แล้วนะก็ ปาไปมาตลอดแต่ มาปัจจุบันวันนี้นะปอปาก็พยายามปอปาบอกแล้วปอปาพยายามจะติดต่อนักสะสมท่านใดท่านหนึ่งที่เคยส่งเหรียญมาตลอดแล้วไม่มีปัญหาในการส่งเหรียญปอปาให้แอดมินติดต่อกลับไปว่าคุณ มีความสามารถที่จะพอหาเหรียญที่ทางเราสั่งไปปุ๊บคุณหาได้ปั๊บไหมก็คล้ายๆว่าเป็นแฟนเป็น FC ตัวยงเลยแหละนะปอปาใช้แอดมินเลือกให้ นะให้แอดมินเลือกให้ยังมีอีกหลายคนหลายท่านฮะที่ อาจจะถูกแอดมินถามไปนะแอดมินถามไปแต่ปอปาก็ต้องดูว่าส่งเหรียญมาแล้วมีปัญหาไหมด้วยเพราะว่าการ ก็หลายอย่าง FC ฮะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ยังไงเนี่ยปอปางงๆครับวันนี้ปอปานอนน้อยปอปานอนน้อยอีกแล้ววันนี้FC ฮะนี่ปอปานำเหรียญ2 บาทมาให้ดูนะ2 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกมาให้ดูกันบรรจุมาในถุงอย่างดีเลยนะบรรจุมาในถุงอย่างดีเลยนี่คือเหรียญ2 บาทกาญจนาภิเษกที่บรรจุถุงมานะ100 เหรียญฮะถุงนึงนี่มีประมาณ100 เหรียญนะก็มาจากกรมธนารักษ์ ก็จริงปกติก็หาพบเจอไม่ง่ายนักผลิตออกมา5ล้านเท่าไหร่5,500,000เหรียญใช่ไหมก็หาไม่พบเจอกันง่ายนักสักเท่าไหร่แต่ว่าบางคนบางท่านเนี่ยเขาไปแลกมาไว้เขาไปเก็บมาไว้เขาไปแลกมาเก็บไว้ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเขาไว้เขาเก็งกำไรบางครั้งอาจเมื่อก่อนอาจจะไปแลกเท่าหน้าเหรียญไหมปาปาก็ไม่มั่นใจนะอย่างถุงนี้ปาปาไม่ได้ถามแอดมินว่าซื้อมาเท่าไหร่ถุงนี้ไม่เป็นไรเนาะเพราะปาปา รับซื้อมีนักสะสมท่านนี้เขาหามาให้ปาปายังรับซื้อหลังไมค์อยู่บางชิ้นราคาที่ผลิตออกมาเยอะนะผลิตมาเยอะปาปารับซื้อหลังไมค์อยู่โอเคเนาะคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ช่วงนี้ FC ฮะปาปารู้สึกว่าซุ้มเสียงแหบแห้งโดนอากาศหนาวเข้ามากระแทกนะทับเสียงปาปาบี้ไปหมดเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้นะคุณรัตนาใช่ไหมประมาณนั้นเนาะเจ้าของเหรียญจากเขตจอมทองกรุงเทพมหานครซอยกำนันแมนปาปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของปาปาเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ